บอกว่าข่าวนี้นะคะ ขอเอาใจแฟนคลับ แล้วก็ขวัญใจอากาเซ่นะคะ กับน้องแบมแบม GOT7 บอกเลยนะคะ เมื่อวานนี้ห้างแตกจริง ๆ ค่ะเมื่อศิลปินหนุ่มสุดฮอตน้องแบมแบมกันพิมุกค่ะ
ค่ะ
หรือว่าน้องแบมแบม GOT7 จัดงานแถลงข่าวเวิลด์ทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเป็นไงล่ะคะ เสียงกรี๊ดดังมาเลยค่ะ
ดังมาก
เดินมาปุ๊บเหล่าอากาเซ่ก็แบบกรี๊ดสนั่นค่ะ แล้วความหล่อความน่ารักของน้องแบมแบมต้องว่าสุดยอดจริง ๆ ค่ะทำเอาเหล่าอากาเซ่เนี่ยปักหมุดรอกันตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะเนี่ยดูตามภาพเลย
อื้อฮื อคนเยอะมาก
โดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ น้องแบมแบมบอกว่ามันเป็นความฝันที่อาจจะมีเวิลด์ทัวร์สักครั้งในชีวิต
จ้ะ
ยอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆ แต่อากาเซ่ทั้งหลายก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตทั้งหมดนี้สนุกสนานแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ น้องแบมแบมยังได้เปิดตัวแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ที่จะมาร่วมโชว์ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนี่เลย มาร์คต้วนค่ะ พี่ใหญ่ของวง GOT7 ค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าอากาเซ่ในงานโอ้โหเมื่อวานพอรู้ปุ๊บเปิดมาปั๊บกรี๊ดสนั่นหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ก่อนจะทิ้งท้ายนะคะให้กับพี่ๆนักข่าวแล้วก็เพื่อนๆได้ถ่ายรูปกัน
เออ
5 ช็อตค่ะ
อืม
ช็อตนี้เห็นในโลกโซเชียลเป็นไวรัลอยู่
ค่ะ
คือกรี๊ดทุกช็อตเนี่ยมุมไหนก็กรี๊ดกรี๊ดสนั่นค่ะ
คนเขาหล่ออะ
คุณผู้ชมคะคอนเสิร์ตว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหมคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลบอกเลยเย็นนี้
อืม
เตรียมพบกับ Special Talk ของน้องแบมแบมนะคะ เดินทางมาพูดคุยกันแบบสดๆ ในรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนะคะเวลา
โอ้โฮ
6:30ค่ะ ทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะ ใครมีนัดที่ไหนนะคะ ก็เทให้หมดเลยค่ะ เทค่ะ แล้วเรามาดูความหล่อออร่าของน้องแบมแบม
สุดยอดไปเลยอะ
กับไทยรัฐทีวีของเราห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
Special Talk พิ